มาดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ snow นะคะ ski resort เห็นไหม สีขาวๆเนี่ยข้างหลังเนี่ย เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ นี่อยู่นี้แต่งตัวแบบนี้ใส่กี่ชั้น มีกี่ชั้นนะ อันนี้ใส่กางเกงตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว เสื้อกี่ตัว จำไม่ได้ ใส่หลายตัวมากอ่ะ
ใส่ ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่เรื่อยๆนะคะ
มีกี่ตัวก็ใส่ไปเรื่อยๆ แอนใส่กี่ตัว
นะคะ เฮ้ยชั้นเดียวค่ะ
วันนี้ -4 นะคะ
ชิว
แต่ว่าบนเนี้ยมันจะหนาวมาก หนาวกว่าข้างล่าง เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็จะเปิดเป็นรอบๆ ให้เราเล่นเป็นรอบๆอะไรเงี้ยค่ะ ครั้งที่แล้วเล่นแล้ว ครั้งนี้เลยอยู่เฉยๆดีกว่า
ๆค่ะ โอเค
ให้ดูรอบๆไหม
ค่ะ
เห็นเปล่าอ่ะ
เห็นไหมไม่รู้
เห็นยอดเขาเปล่า ยอดเขาตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
อ่า คือตรงเนี้ยมันจะเป็นที่สำหรับ มือสมัครเล่นเขาฝึกกันค่ะแล้วพอเก่งแล้วเราก็จะต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบน สูงๆเลยค่ะแล้วก็ค่อยเล่นลงมา
ค่าเช่าชุดเท่าไหร่นะสำหรับบางคนยังไม่เคยมาอย่างเงี้ยเท่าไหร่ 5,000 วอนปะ
50,000มั้ง
เอ้ย 50,000 1,500 บาทไทย
50,000 50,000 วอน
ประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ หนาวนะเนี่ยยืนบนน้ำแข็งนะเนี่ย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย